สวัสดีครับผมโอภาสนะครับบ้านและที่ดินครับวันนี้พามาชมที่ดินแปลง154ตารางวา.3นะครับ154.3 ตารางวานะครับอยู่ที่ตำบลเกาะหวายอำเภอปากพลีนะครับแปลงนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ที่แปลงที่ถมแล้วเนี่ยครับเนี่ยแปลงนี้นะครับเนี่ย ติดกับบ้านหลังนี้แล้วก็บ้านหลังนั้นนะครับ ที่หันหน้าขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับ ตรงด้านหน้าที่ก็จะเป็นลักษณะเป็นคลองส่งน้ำนะครับนี่ฮะ เป็นคลองส่งน้ำนะครับที่ติดถนนลาดยางนะครับติดถนนดำนะครับนี่ฮะ บรรยากาศที่มองเห็นก็จะเป็นวิวเขาทั้งหมดครับตรงนั้นจะเป็นเขาใหญ่นะครับ ตรงนั้นครับ มาดูแปลงที่ดินครับ ที่ดินแปลงนี้เดิมแล้วเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแต่โดนถนนเส้นนี้ตัดมุมไปนะครับ ตัดมุมไปเนี่ยจะเป็นลักษณะจากเสานี้ไป หาต้นขี้เหล็กครับ แล้วไปหาตรงบ้านหลังนู้นที่ลุงเสื้อฟ้ายืนอยู่ นะครับแล้วค่อยมา ตรงหมุดตรงนี้ครับเสาปูนนี้นะฮะ แล้วก็มานี่นะครับ เนี่ยมาหาเสานี้นะครับผมถึงเชือกไว้แล้ว อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่เนื่องจากว่าที่ตรงนี้นะครับ โดนถนนเลียบคลองส่งน้ำตัดไปนะครับก็คือตัดมุมแหลมออกนะครับตัดมุมออกนะครับ ที่ก็เลยจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ก็คือจะโดนตัดจากตรงนี้นะครับ ไปหาหมุดไม้แล้วนะครับเห็นไหม หมุดไม้ตรงปลายนิ้วนะครับก็คือโซนบริเวณนี้โดนตัดไปนะครับ ตรงเชือกตรงเนี้ยไปหาเสานั้นคือโดนตัดไปนะครับ แต่ผมก็แก้ฮวงจุ้ยในลักษณะที่ว่า ให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเดิมนะครับผมก็คือทำทางเข้าตรงเนี้ย ทำทางเข้าตรงมุมเลยนะฮะทำทางเข้าตรงมุมนะฮะ นะครับทำทางเข้าตรงมุมเข้ามานะครับให้พื้นที่เนี่ยบริเวณนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเดิมนะครับ ที่ถมแล้วนะครับ ถมเนี่ยสูงพอๆกับถนน ส่งคลองน้ำเลยนะครับถมสูงประมาณเมตรกว่าๆเลยนะครับเนี่ยฮะสูงประมาณเมตรกว่าๆเลยนะครับที่ตรงนี้ครับสวยมากเลยนะครับ และถมเป็นหน้าดินทั้งหมดเลยนะครับ แปลงนี้154นะครับ.3นะครับตารางวานะครับถมแล้วนะครับราคาขายนะครับอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับที่ถมแล้วนะครับ ที่ถมแล้ว ผมว่าไม่แพงนะฮะที่ถมแล้วค่าถมก็หมดไปแสนกว่าบาทนะครับ ค่าถมหมดไป120,000 กว่าๆนะครับ เนี่ยหมุดของเขาอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ทั้งสองหมุดเลยครับ หมุดนี้กับหมุดนั้นก็ใช่นะครับ แล้วก็ไปแนวรั้วบ้านนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้ 450,000นะครับพร้อมปลูกสร้างบ้านนะครับไม่แพงนะครับที่ถมแล้วนะครับ ดูนะฮะลักษณะกว้างมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็มีคุณลุงเขาวิ่งออกกำลังกายเส้นนี้นะครับเส้นเลียบคลองน้ำนะครับ ที่นี้แปลงนี้เหมือนเป็นแปลงสุดท้ายนะครับติดทุ่งนานะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นแบบวิวทุ่งนานะครับวิวภูเขานะครับ ที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมผมยืนตรงนี้ผมยืนอยู่ด้านหลังที่นะครับติดกับบ้านหลังนี้ นะครับนี่ฮะ ที่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะฮะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ โดนตัดตรงมุมนะโดนตัดตรงเสานี้นะครับแล้วก็ ไปหาเสาไม้ตรงนั้นนะครับ โดนตัดมุมออกไปแบบนี้นะครับโดนตัดมุมไปแบบนี้นะครับ แต่ผมแก้ฮวงจุ้ยนะครับ โดยการที่ถมดินตรงนี้ ตรงมุมนี้ให้เป็นทางเข้านะครับ ให้เป็นทางเข้ามา มันก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเดิมนะครับ เราทำทางเข้าได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ทางเข้าผมทำกว้างเลยนะครับ ประมาณ 6 เมตร เกือบ 7 เมตรนะครับ ทางเข้านะครับ ตรงรถจอดนะครับทำทางเข้าเข้ามานะครับ แล้วก็เราสามารถ ปลูกบ้านนะหันขึ้นไปทางนี้ได้ ด้านนี้ได้ครับ หันไปเหมือนหลังนี้นะครับ หลังนี้ก็จะหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ฝั่งนี้นะครับ หรือ นะครับ หันขึ้นไปลักษณะไปหาถนนดำก็ได้นะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะยืนอยู่หลังที่มุมนี้นะครับ นี่ตรงเส้นเชือกดึงไว้เนี่ยนะครับ ถ้าจะหันหน้า ไปทางถนนนะครับ ไปทางทิศตะวันออกก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ครับ ก็หันหน้าไปทางทิศนี้ได้นะครับทิศตะวันออกนะครับ อันนั้นก็เป็นทางเข้านะครับ เข้ามาเราสามารถเอารถจอดฝั่งนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวอาคารนะครับ ตรงนี้เป็นตัวอาคารนะครับ บริเวณนี้เป็นตัวอาคารได้นะครับ หันหน้าไปทางภูเขานะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นภูเขา หันหน้าไปทางภูเขาไปหันหน้าไปทางคลองส่งน้ำนะครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ หันหน้าไปตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้หรือหันหน้าไปทางทิศเหนือเยื้องๆมาทิศตะวันออกเยื้องออกมาหน่อยก็ได้ครับ นะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับที่ตรงนี้ 450,000นะครับ ยังไงก็ต่อรองกันเอานะครับ ตัวนี้ถ้าไม่เอารั้วนะครับ ไม่ทำรั้วตัวนี้นะครับ ก็จะลดได้เยอะนะครับ ลดได้เยอะนะครับ ถ้าสนใจก็ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ 0909092760 นะครับ โอภาสนะครับ 0909092760 นะครับ โอภาสนะครับ ที่ตรงนี้ไม่ได้ไกลโลตัสนะครับ ไม่ได้ไกลตัวเมืองนะครับ ขี่รถแค่ 10 นาทีนะครับ ถึงนะครับ ขี่ไปหา 4 เลนนะครับ ถนนสุวรรณศรหมายเลข 33 ก็แค่กิโลเดียวนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ